สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงสับปะรด ส่วนผสมก็มีเนื้ออกไก่ กะทิ สับปะรด Papaya หนึ่งลูก เพื่อความสวยงามเอาไว้ใส่โรยหน้าแกง โหระพาแช่แข็ง พริกแกงแดงสำเร็จรูป น้ำปลา รสดี คือพริกจิมจิ จะเพิ่มสีสันสีแดงให้น่ากิน โดยพริกตัวนี้ เดี๋ยวไปปอกสับปะรดก่อนค่ะ หั่น Papaya ไว้ก่อน Papaya พริกหยวกหั่นเสร็จแล้ว เอาใส่จานไว้ก่อน เดี๋ยวปอกสับปะรดเลย ปกติวิก็จะใช้สับปะรดกระป๋องแกง แต่วันนี้ไปเห็นสับปะรดเขาสดและถูกด้วยก็เลยซื้อมา วิปอกสับปะรดไม่เป็นหรอกเพิ่งมาปอกเป็นตอนมาอยู่เยอรมันนี่แหละ แต่ก่อนซื้อเอาเวลาจะกินที่เขาขายตามรถผลไม้ อยู่ที่นี่ต้องช่วยเหลือตัวเอง ตัดก้นเขาออก เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน สับปะรดล้างมาแล้ว เดี๋ยววิจะเอาตาเขาออก ผ่าครึ่งจะได้ทำง่าย นี่เขายังเปลือกหนาอยู่ วิคิดว่าผ่าครึ่งแบบนี้แล้วมาเอาตาเขาออกจะง่ายกว่า เวลาเราทำทั้งลูก เพราะเขาลื่น เพื่อนๆถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นแหละ วิคิดว่าวิถนัดแบบนี้ มีดไม่คมเอาดวงเล็กดีกว่า ไม่ต้องเอาชิ้นใหญ่เยอะ เดี๋ยวน้ำแกงเขาจะไม่เข้าไปในสับปะรด สับปะรดเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาหั่นไก่เลย เอาบางๆยาวๆ สับปะรดก็เตรียมเสร็จ ไก่ก็หั่นแล้ว คราวนี้มาแกงกันเลย เอากระทะตั้งแล้วก็เปิดไฟ เอากะทิใส่ครึ่งกระป๋อง วิจะใช้กะทิกระป๋องหนึ่งสี่ร้อยกรัม แล้วก็น้ำเปล่าอีกเท่ากัน กะทิร้อนแล้ว เดี๋ยววิเอาพริกแกงแดงใส่ไปหนึ่งช้อน เดี๋ยวผัดก่อน ลดไฟลงนิดนึง น้ำพริกแกงก็ละลาย เดี๋ยวเอาไก่ลงไปผัดเลย เร่งไฟอีกนิดนึง ไก่ก็เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยววิเอากะทิที่เหลือมาใส่ เติมน้ำอีกกระป๋องหนึ่ง เอากระป๋องกะทินี่แหละ วัด วิล้างแล้วนะ กระป๋องมะพร้าวตอนซื้อมา ใส่สับปะรดเลย ใส่สับปะรดแล้วก็ปรุงรสเลย รสดีช้อนครึ่ง วิจะใส่พริก ช้อนหนึ่ง ประมาณนี้เพิ่มสีสวย พริกอันนี้ไม่เผ็ด หาซื้อได้ตามร้านอาเซีย อย่าเพิ่งใส่น้ำปลา รอให้ส่วนผสมทุกอย่างสุกดีแล้วน้ำสับปะรดออกแล้วค่อยมาชิม ปิดฝาหม้อไว้ ค่อยๆเปิด เดี๋ยวชิมดูรส ขาดน้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำตาลสองช้อนชา ใส่เกลือนิดนึง เอานี้ใส่เลย พับพิกา โหระพา ปิดฝารอให้โหระพากับพับพิกาเขาสุก ค่อยปิดเตา ดูหม้อแกงสับปะรดเลย สุกแล้ว ปิดเตาเลยค่ะ น่ากินมาก กินได้สองวันเมนูนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ